Trop tard, je suis trop loin pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA CHANNEL แล้วนะคะเย้ฮู้วันนี้นะคะ เราจะมาทำละครสั้น FC เรื่องผีมินิมาร์ทนั่นเองนะคะ ก็ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลยค่ะ ของในตู้เย็นเราหมดแล้วนี่นาทำไงดีอะหิวมากด้วย อุ๊ย เวลานี้มินิมาร์ทยังไม่ปิดนี่ ต้องรีบไปซะและ เดี๋ยวมินิมาร์ทปิดก่อน หิว เราก็หิวด้วย ของในตู้เย็นก็หมดอีก ต้องรีบไปซื้อและก่อนมินิมาร์ทจะปิด รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ขี่จักรยานไป ก็ได้ ปิดยังเนี่ยมินิมาร์ทยังไม่ปิดนี่ รีบไปดีกว่า ดีนะมินิมาร์ทยังไม่ปิดเนี่ย รีบเข้าดีกว่า ฮ่ายแม่ค้าไปไหนแล้วเนี่ย แม่ค้าค่ะ แม่ค้า ปิดแล้วเหรอเนี่ย น่าจะยังไม่ปิดมั้ง น่าจะแม่ค้าเข้าห้องน้ำ งั้นซื้อของก่อนเลยดีกว่า เอาเอ่อน้ำอัดลมไปด้วยดีกว่า เอาน้ำโค้ก เอาเค้กด้วย แล้วก็เอาแซนด์วิชกับข้าวปั้น กับข้าวห่อสาหร่าย เฮ้ย แม่ค้ามาตอนไหนเนี่ย ทำไมหันหลังไปอย่างนั้นน่ะ นี่ค่ะ คิดเงินให้หน่อยนะคะ เออหันมาคิดเงินให้หนูก่อนได้ไหมคะ พอดีหนูรีบอะค่ะ หนูจะเข้าบ้านแล้วมันดึกมากแล้วค่ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวฉันคิดเงินให้ <laughs> เออแม่ค้า เดี๋ยวฉันคิดเงินให้นะจ๊ะ เอิ่ม แม่ค้า ทำไมหน้าแม่ค้าถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ไม่กลัวฉันหรอ ฉันเป็นผีมินิมาร์ท ฮ่าฮ่าฮ่าหนูไม่เอาแล้วค่ะ เอาคืนไปเลย ช่วยด้วยค่ะ ผีหลอก ช่วยด้วยค่ะ ผีหลอก ช่วยด้วยค่ะ ผีหลอก ใครก็ได้ช่วยหนูทีค่ะ ผีหลอกเฮ้ย หนีไม่พ้นฉันหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าใครมาร้านมินิมาร์ท สองทุ่ม จะเจอแบบนี้แหละ เฮ้ยจะถึงบ้านแล้ว คงพ้นขีด แล้วนะ เฮ้ยน่ากลัวจังเมื่อกี้อะ แต่เอ๊ะจักรยานฉัน ถ้าฉันมามาพรุ่งนี้เกิดจักรยานหายล่ะ นั่นเป็นตัวเดียวของฉันเลยนะจักรยานน่ะ ควรหันหน้ากลับไปเอาดีไหมอะ รีบไปรีบมาเถอะเรา <gasps> สวัสดีจ้า มาเอาของก่อนสิจ้า ฉันคิดเงินให้แล้วนะ <laughs> ผีหลอกกูไม่เอาแล้วจักรยานจักรยานกลับบ้านแล้ว ทำไมไม่เอาของล่ะจ๊ะ อืม รีบเข้าบ้านดีกว่า เอ้ยน่ากลัวน่ากลัว ผีมินิมาร์ทเอ้ยปิดผ้าม่านก่อนปิดผ้าม่านก่อนเออน่ากลัวฝุดๆอ่ะเออผีมินิมาร์ท ทีหลังจะไม่ไปเกินสองทุ่มแล้ว ถ้าเวลาสองทุ่มฉันจะไม่ไปมินิมาร์ทอีกต่อไป เข้านอนแล้วดีกว่าอุ้ยผ้าม่านยังไม่ปิดเลย นอนแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่องผีมินิมาร์ทนะคะ ก็อาจจะ จบสั้นๆนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ให้ช่อง SAKURA CHANNEL ด้วยนะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย